สวัสดีครับ รถมาใหม่วันนี้ Toyota Innova ปี 2012 2.0G รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ราคามอไซค์ฟรีดาวน์ผ่อนถูกสุด 3,990 บาท เงื่อนไขอาจเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์กำหนดครับ ป้ายแดงราคาเป็นล้าน รถบ้าน 100% มือเดียวแท้ๆครับ ภายในเนี้ยบ ออปชั่นครบ พร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า เบาะหนังนั่งสบายพร้อมแอร์หลัง Air auto วิทยุรองรับ USB AUX แอร์เย็นเพลงเพราะ ห้องโดยสารกว้างขวาง จุของได้เยอะ เบาะหลังพับเก็บได้ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี VVTi ตัวอึด ซ่อมง่าย อะไหล่เพียบ พร้อมติดตั้งแก๊ส LPG เรียบร้อยครับ ห้องเครื่องสวย ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับ